ไปเรามาดูหัวข้อส่วนประกอบของดินค่ะ ดินเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดเองตามธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการผุพังย่อยสลายของหิน ซากพืช ซากสัตว์ และมีการทับถมกันเป็นเวลานาน จนกลายเป็นดินค่ะ ดินประกอบด้วย เศษหิน ซากพืช ซากสัตว์ ผสมอยู่ในเนื้อดิน มีอากาศและน้ำแทรกอยู่ตามช่องว่างในเนื้อดินค่ะ ส่วนประกอบของดิน มีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันค่ะ เรามาดูส่วนที่หนึ่งกันก่อนค่ะ ส่วนที่หนึ่ง อนินทรีย์วัตถุ มีทั้งหมด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นส่วนประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในดินทั่วไป ได้มาจากการผุพัง สลายตัวของหินและแร่ค่ะ ส่วนที่สอง อากาศ มีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือส่วนของก๊าซต่างๆ ที่แทรกอยู่ในช่องว่าง ระหว่างเม็ดดินค่ะ ก๊าซที่พบโดยทั่วไปในดินคือ ก๊าซไนโตรเจน ออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ส่วนที่สาม น้ำ มีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนของน้ำที่พบอยู่ในช่องว่าง ระหว่างอนุภาคดิน หรือเม็ดดิน มีความสำคัญมาก ต่อการปลูกและการเจริญเติบโตของพืชค่ะ และส่วนที่สี่ อินทรีย์วัตถุ มีทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนนี้จะมีปริมาณน้อยที่สุดค่ะ คือส่วนของซากพืช ซากสัตว์ ที่กำลังสลายตัว ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และในส่วนที่ตายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อการกำเนิดดินกันค่ะ ปัจจัยที่หนึ่ง ภูมิอากาศ จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ น้ำ และความชื้น ซึ่งมีอิทธิพลต่อการสลายตัวของหิน และแร่ธาตุค่ะ ปัจจัยที่สอง สภาพพื้นที่ บริเวณที่มีพื้นที่ลาดชัน จะเกิดการพังทลาย และถูกกัดเซาะได้ง่าย ทำให้เกิดดินได้รวดเร็วค่ะ ปัจจัยที่สาม เวลา เวลามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างดินค่ะ เพราะการสร้างดินนั้นจะต้องอาศัยเวลาค่อนข้างนานค่ะ ปัจจัยที่สี่ สิ่งมีชีวิต ซากพืชและซากสัตว์จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน โดยสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมทั้งจุลินทรีย์ในดิน ช่วยในการย่อยสลาย ทำให้สมบัติของดินเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ และปัจจัยที่ห้า วัตถุต้นกำเนิดดิน คือหินและแร่ที่สลายตัว ซึ่งมีผลต่อความรวดเร็วในการแปรสภาพของหิน ตลอดจนชนิดและลักษณะของดินค่ะ ซึ่งปัจจัยในการสร้างดินมีทั้งหมด ห้า ปัจจัยด้วยกันค่ะ ตัวอย่างดินในพื้นที่ต่างๆค่ะ นักเรียนลองสังเกตภาพต่อไปนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าดินในแต่ละพื้นที่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ตามที่คุณครูได้กล่าวไว้ข้างต้นค่ะ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากว่าเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆ ทั้งห้าปัจจัย และเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างดินนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนทุกคน สำหรับในคาบเรียนนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องของดินมากันบ้างแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้